สวัสดีครับสำหรับ ประชาชนที่ เป็นชาวรากหญ้าทุกท่านนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ปี 65 นะครับ จะเริ่มมีการให้ท่านทุกท่านลงทะเบียนได้นะครับ เพื่อจะไปใช้ในปี 66 นะครับ ก็ ผมแนะนำว่าการลงทะเบียนจะให้เร็วที่สุดนี่คือต้องกรอกไปในนี้นะครับ กรอก ลงทะเบียนผ่านลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้นะครับคลิกเข้ามา เจอหน้านี้นะครับ ที่ถ้าเราคลิกตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะเข้าไปสู่ระบบคือการ ผ่านเว็บไซต์นะครับ แต่ถ้าเราทำตรงนี้ปุ๊บเอกสารจะกลับคืนมาหาเรา ก็คือไปกรอกเองได้ในไปเขียนเอานะครับแบบนี้ พิมพ์ตรงนี้นะครับเนี่ย แบบฟอร์มโครงการลงทะเบียน นี่คือเขาจะมา เหมือนธนาคารนั่นแหละครับ เหมือนธนาคารเลยเขาจะให้ตรงนี้นะให้เรา เราก็ทำการคลิกเข้าไป เนี่ยครับก็จะมาครบเลยเห็นไหมครับ มีทั้งหมด น่าจะ8หน้านะครับ8แผ่น นะครับ จะเล่าให้ฟังว่าถ้าเรามาตรงนี้ล่ะ สมมติมาหน้านี้ มาตรงนี้นะ ถ้าคลิกไปตรงเนี้ย ปุ๊บเนี่ย เวลาเราพิมพ์ไปปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันจะ วิ่งมาตรงนี้เลยครับ มันจะเข้ามานี้เลยตามนี้เลย เราพิมพ์อะไรกรอกเข้าไปเนี่ย ชื่อเรามาอยู่ในนี้เลย จะเรียงตามนี้ที่เราพิมพ์มาอยู่ในนี้หมดเลย ทุกอย่าง เขาจะ ลงอัตโนมัติให้เรา เราพิมพ์อะไรไปกรอกอะไรไปเนี่ย มันลงตรงนี้หมดเลย แล้วเราก็จะไปเซ็นแค่ตรงนี้ ที่มันง่ายที่ผมบอกว่ามันง่ายเพราะอะไรว่า ถ้าเรากรอกผ่านเว็บไซต์เนี่ย เราเอาไปตรงนี้ยื่นให้ธนาคารเลยไปหมดเลย ทั้ง8แผ่น เราก็ไปปริ้นมาทั้ง8แผ่น เราก็ไปเซ็นแค่ตรงนี้เห็นไหมครับ เซ็นแค่ไม่กี่อย่างไม่กี่ที่ประมาณ1ที่ เนี่ย นี่คือหน้าของเราผู้ลงทะเบียนเซ็นตรงนี้ แล้วมันจะมีชื่อเราขึ้นตรงนี้ด้วย ชื่อ ภรรยาชื่อบุตรเราแค่ไปเซ็นข้างล่างอีกทีหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ เนี่ย ผมไปทำประมาณ ผมไปปุ๊บเนี่ย ผมก็บอกผมบอกว่าผม กรอกมาแล้วในเว็บไซต์เขาบอกอ๋อเขาก็ตรวจสอบดู เขาก็ทำแป๊บเดียวนะไม่ถึง10 นาที ดูเอกสารประชาชนตัวจริงแล้วก็ลงทะเบียน ก็เสร็จเลย เขาก็จะเนี่ยครับเขาจะฉีกนี่ให้เราเนี่ย เขาฉีกให้เรา2ส่วนก็คือส่วนเนี้ยเขาจะฉีกให้เรามาเนี่ย ท่านจะได้ ตรงนี้มานะครับเนี่ยดูนะครับเนี่ย พอเราเซ็นเอกสารเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกอย่างเนี่ยธนาคารเขาจะฉีกตรงนี้มาให้เรา เนี่ยคือ2ส่วนนี้นะครับ ไปถึงเดือนมกราคม66เนี่ยต้นปีเนี่ยนะ จะประกาศผลและ การพิจารณาคุณสมบัติ ผ่านไหมถ้าผ่านก็ รอยืนยันตัวตนไม่ผ่านก็อุทธรณ์ผลก็สามารถยื่น อุทธรณ์ได้อีกว่าทำไมเพราะอะไรถึงไม่ผ่านอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายก็ จนถึงเดือนมกราอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาก็ ยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ที่ ผ่านคุณสมบัตินะทำจากทางกรุงไทยเอ่ยออมสินเอ่ยหรือธกส.เอ่ยนี่ก็ถ้าผ่านเสร็จปุ๊บก็ เข้าสู่ระบบของ รัฐนะครับกระทรวงการคลังจะประกาศผลให้ทราบต่อไปโดยใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านบัตรประชาชน นั่นคือว่าหมายความว่า บัตรอันเก่าที่เราเคยมีกันนะ ก็ใช้ไม่ได้แล้วก็มาใช้บัตรประชาชนแทนนะครับ ทีนี้ ช่องทางการลงทะเบียนเอกสารประกอบนะครับเหล่านี้คือ จะอธิบายเข้าใจว่ามันมี2เหตุผลนะครับ ถ้าไม่มีครอบครัวนะครับไม่มีครอบครัวเนี่ยกรณีผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัว คือ ไม่ต้องยื่นเอกสารที่หน่วยรับลงทะเบียนนะครับไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะฮะคือกรอกข้อมูลผ่านเว็บไซต์เท่านั้นนะครับ คือ ความหมายคือท่านเป็นโสดอ่ะท่านไม่มีลูกไม่มีครอบครัวไม่มีเมียไม่ได้จดทะเบียนสมรส ท่านสามารถไปกรอกปุ๊บแล้วก็ รอผลได้เลยนะครับ แต่สำหรับผู้ลงทะเบียนที่มีครอบครัวเนี่ยคือผมเนี่ย ตอนที่ทำครั้งแรกเนี่ย ยังไม่ได้แต่งงาน ใช่ไหมครับยังไม่ได้แต่งงาน แล้วก็ มีบุตรอยู่แต่ว่า ก็ไม่ได้มีเป็นสมรสใช่ไหมครับ แต่พอมาถึงปีเนี้ยปี6ปีล่าสุดเนี่ย6ปี65เนี่ย ก็ต้องมีเขาเรียกว่าเนี่ยถึงแม้จะเป็นลูกไม่คนละแม่ก็ช่างก็ถือว่าเป็นครอบครัวเพราะนามสกุลเดียวกัน ใช่ไหมครับ เนี่ยคือขั้นตอนนี้ จะต้องไปยื่นที่ธนาคารนะครับก็คือต้องมีแบบฟอร์มอย่างเงี้ย ลงทะเบียนสำเนาคู่สมรสใช่ไหมครับ พร้อมลายมือเซ็นด้วยนะครับ ไม่ว่าญาติจะอยู่ไหนไม่ว่าเมียจะอยู่ไหนต้องให้เขามาเซ็นนะครับคือเมียสำคัญมากต้องให้มาเซ็นเลย คู่สมรสเนี่ย ต้องมาเซ็นกับตัวนะครับ แล้วก็บัตรประชาชนของเรานะครับแล้วก็มีของลูกอีกเนี่ย หรือใบเกิดก็ได้ หรือลูกท่านอายุขวบ2ขวบก็ต้องมีใบเกิด แต่ สมมติว่า2ขวบ ก็ ยังไม่สามารถเซ็นได้แล้วก็พ่อเซ็นแทนได้ว่าเนี่ยนี่คือลูกนะครับ อย่างผมเนี่ยลูกสาวผมอายุ12ลูกสาวผมก็ต้อง มีสำเนาประชาชนด้วยใช่ไหมครับก็ต้องยื่นมาแบบเนี้ยครบชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ยื่นไปนะครับ หรือถ้ากรณีคู่สมรสและบุตรของผู้ลงทะเบียนทาง เดินทางมาแสดงตัวที่หน่วยงานรับลงทะเบียนพร้อมแสดงบัตรประชาชนไม่ต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนก็ได้ถ้ามาพร้อมกันแบบ อยู่ด้วยกันอยู่แล้วพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันครบแต่ถ้า อยู่คนละที่ก็ต้อง แม่ก็ต้องมาเซ็น นะครับส่วนลูกนั้นก็ส่งเอกสารมาได้ เซ็นผ่าน เรียกอะไรนะ ส่งไปรษณีย์มาก็ได้หรือว่าผ่านแฟกซ์ก็ได้แล้วพ่อก็มารองรับว่า เนี่ย ถูกต้องแล้วก็ แทนเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับเห็นคำว่าแทนเข้าไปสำหรับลูกที่ไม่ได้อยู่ กับเรานะครับ เนาะ ขั้นตอนที่2ก็คือ กรณีลงทะเบียนผ่านแบบฟอร์มลงทะเบียนแบบกระดาษนะครับซึ่ง เขาจะจัดไว้ให้อันนี้คือน้อยมากประมาณไม่เกิน50ชุดต่อวันนะครับเนี่ย เห็นไหมครับก็คือเนี่ย กรณีผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัวก็คือใช้แค่นี้ แบบฟอร์มลงทะเบียนแล้วก็บัตรประชาชนจบเลย นี่คือคนโสดนะครับแต่ถ้ามีครอบครัวก็เหมือนกันครับ ลงทะเบียน สำเนาคู่สมรสแล้วก็ ของลูกนะครับตัวนี้ ผมเลยแนะนำให้ทำวิธีที่1เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเร็วกว่าท่านสามารถกรอกได้2แบบเลย นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่า มันเป็นยังไงนะครับเนี่ย ทีนี้ก็ไปถึง อันนี้คือผู้ป่วยติดเตียงเนาะอันนี้ก็ต้องไป เอกสารมอบอำนาจอันนี้ก็จะยุ่งยากหน่อยนะครับก็คือต้องถึงว่าผู้มีสิทธิ์เนี่ย ป่วยอยู่หรือพิการอยู่เนี่ยนะฮะ ไม่สามารถเดินทางมาได้ด้วยตนเองก็ต้องใช้เอกสารดังนี้ก็คือเหมือนกันครับแบบฟอร์มคู่สมรสหรือ บุตรกี่คนก็ต้องใส่ให้ครบนะครับนะบุตรกี่คนเนี่ยเหมือนกันไม่ใช่ว่า ใส่แค่คนเดียวจบต้องถูกต้องนะครับมี4คนก็ใส่4คน นะครับตามถูกต้องแล้วก็หนังสือมอบอำนาจผู้มอบอำนาจ อันนี้ค่อนข้างที่จะ หลายขั้นตอนอยู่นะครับตัวนี้นะครับแต่ถ้าทำครบก็ได้ก็ผ่านนะครับ นี่เขาบอกว่าครอบครัวคือคู่สมรสและบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายอายุต่ำกว่า18 ปีบริบูรณ์ตามข้อมูลของกรมการปกครองนะครับ พอเรากรอกเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะกรอกแบบไหนก็ตามเห็นไหมครับ ตารางประกาศผลการลงทะเบียน ก็จะเข้ามาสู่ตรงนี้เราดูได้นะครับเนี่ย สมมติว่าผมยื่นไปวันที่6เนี่ยผมยื่นไปวันที่6กันยา5กันยา6กันยาเนี่ย เขาจะประกาศผลทุกวันศุกร์เห็นไหมเนี่ย ผมก็จะรอดูผลว่า เพราะเขาจะเข้าระบบเขาจะอนุมัติเราผ่านก็ตรงนี้แหละครับทุกวันศุกร์จนถึง28 ตุลานะครับนะ หากตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนและพบว่าสถานะ ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะฮะ ก็ถือเกิดจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนครอบครัวที่ให้ไว้ไม่ตรงกับฐานข้อมูลของกรมการปกครอง ผู้ลงทะเบียนจะต้องแก้ไขข้อมูลของตนเอง ให้แล้วเสร็จภายในวันที่3 พฤศจิกายน 65 ที่หน่วยรับลงทะเบียนที่ได้ลงทะเบียนหรือได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้เท่านั้น สำหรับผู้ลงทะเบียนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ที่ไม่มีครอบครัวโสดสามารถไปแจ้งแก้ไขข้อมูลที่หน่วยรับลงทะเบียนได้เลยนะครับที่ไหนก็ได้นะฮะ นี่คือ ถ้าข้อมูลเราครบนะครับข้อมูลเราเป๊ะเนี่ย ไม่มีอะไรผิดพลาดเซ็นถูกต้อง นะครับ พิมพ์ถูกรายชื่อรายจ่ายอะไรต่างๆมันจะมีคำถามว่ารายรับเท่าไหร่รายผลรายปีเท่าไหร่ ปีหนึ่งรายได้คุณเท่าไหร่เงี้ยกรอกให้ถูก นะครับก็จะผ่าน อย่างผมก็ ยังไม่ผ่านนะก็รอเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะมา ถ้าวันไหนผ่านเราจะให้ดูว่าตรวจสอบยังไง เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่า ผมจะลอง มาใช่นี่วันนี้วันอะไรวันที่5 กันยายนยังไม่ได้ผมเพิ่งยื่นไปวันที่ ต้องรอวันที่16 กันยานะครับก็คือน่าจะเป็นวันศุกร์เนาะนะครับผมจะมา ตรวจสอบผลดูนะครับก็คือมาที่ตรงหน้านี้ นะครับตรวจสอบการลงทะเบียน นี่คือตรวจสอบนะ ส่วนท่านที่ยังไม่ลงทะเบียนก็คือตรงนี้ท่านที่แบบเข้าเว็บไซต์มาก็พิมพ์เลยครับพิมพ์ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ ท่านก็คลิกเข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็ เข้าไปกรอก นะครับแต่ผมกรอกไปแล้วนะครับก็ เดี๋ยวจะทำให้ดูก็ได้นะครับสมมติว่าผมจะทำผ่านระบบอย่างเงี้ยฮะ ก็ทำให้ดูคร่าวๆนะครับว่าเข้าไปดูเห็นข้อมูลเป็นยังไงแล้วเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับปิ๊ก เนี่ยก็จะถามให้เรายินยอมก่อน แบบนี้ ก็นี่เห็นไหมครับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ คือ มันจะมี2แบบถ้าจะเอาเอกสารมากรอกมาเขียนเองไหมก็ได้นะครับหรือจะลงทะเบียนเลยก็คือเข้าไปปุ๊บมันเข้าเว็บไซต์แล้วก็ไปพิมพ์เลย สมมติเนี่ยผมเข้าไปแล้วลงทะเบียนเนี่ย แต่เขาให้ตรวจสอบก่อนนะครับ ยังตรวจสอบก่อนว่าคุณลงทะเบียนหรือยังผมจะลองพิมพ์ดูนะ ดูนะครับ นี่ไงเห็นไหมครับผมเนี่ยท่านได้ทำการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 เรียบร้อยแล้ว การตรวจสอบสถานะของท่านได้ที่เมนูตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน อย่างนี้คือผมลงแล้วไงมันไม่สามารถทำอะไรได้เพราะเราพิมพ์หมายเลขประชาชนไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้มาดูทีหลังว่าผมจะทำยังไงบ้างเดี๋ยว อาจจะเอาชื่อของญาติก็ได้มาลองทำมากรอกให้ดูว่าเขากรอกอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ